สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว นิตยสารพระเครื่อง The Art of Siam เล่มที่ 27 ครับ เล่มนี้นี่เป็นการรวมเอาสุดยอดเหรียญคณาจารย์แห่งสยามครับขึ้นปก เล่มนี้นะครับโดยรูปตรง กลางนั้นก็เป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นสุดยอดเหรียญหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เล่มที่ผมมารีวิวนี้ก็มีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับแต่โดยรวมถือว่ายังดีอยู่นะครับ ด้านหลังก็เป็นพระพักตร์ของ หลวงพ่ออภัยวัดแก้วพิจิตรครับ ศิลป์สวยล้ำมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดในเล่มกันเลยนะครับ เล่มนี้นะครับก็มี จะลงเรื่องเหรียญ สุดยอดเหรียญหายากนะครับ ของเมืองไทยนะครับเดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียด เล่มนี้ก็คือตีพิมพ์เมื่อปี 2012 นะครับ คอลัมน์แรกพระคู่บ้านก็เป็นพระบูชาพระพุทธนรสีวัชนะสงครามนะครับ รุ่นนี้ปีออกเมื่อปี 2530 เป็นรุ่นหนึ่งที่หายากนะครับมีความสวยงามมาก คอลัมน์จากปกครับก็พูดถึงสุดยอดเหรียญคณาจารย์แห่งสยามครับ 1เหรียญหายากมากนะครับกับ5เหรียญเบญจภาคีคณาจารย์นะครับก็คือ มีเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดกองคาราม แล้วก็เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ครับ เล่มนี้ก็ ให้สอนให้พิจารณาเรื่องขอบเหรียญนะครับ ครับ นี่ฮะ ก็จะมีเหรียญแบบข้างเลื่อยหรือเหรียญแบบขอบสตางค์นะครับมีเหรียญแบบข้างกระบอก นะครับ แล้วก็เหรียญ ขอบแบบข้างเลื่อย อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ แบบปั๊มตัดยุคเก่าครับ แล้วก็เหรียญปั๊มตัดยุคใหม่ นะ เหรียญระดับแรกก็คือเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาติครับแล้วก็นี่ฮะตัวเหรียญแล้วก็สอนชี้ตำหนิให้ดู เหรียญอันนี้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ยันสีนะครับ เหรียญหลวงปู่วัดประคองมะขามเท่า เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม แล้วหลวงพ่อคงวัดวังกระพร้อม แล้วก็หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ อันนี้เป็นคอลัมน์ปริทัศน์จากปกนะครับก็นำเหรียญหลวงปู่ไข่ มาพิจารณานะครับ ไม่ได้ถูกจัดให้เป็น1 ใน 5เหรียญเบญจภาคีนะครับเนื่องจากเป็น เหรียญที่หายากมากๆนะครับ ต่อมารูปเหมือนบูชาพระคณาจารย์ครับ อันนี้พระบูชา เหมือนรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี 2511 ครับ ต่อมาก็คอลัมน์พระคู่กาย เล่มนี้ลงเรื่องพระสมเด็จสุขโตครับ แล้วก็ต่อมาก็พุทธศิลป์ อันนี้ก็เรื่องของพระพุทธรูปสมัยลพบุรีตอนที่2แล้วนะครับ เทวศิลป์ก็เป็นเรื่องของศิลปะขอม สัมภาษณ์ คุณบอยท่าพระจันทร์ครับในคอลัมน์ตัวตนคนรู้จริง จากนั้นคอลัมน์รหัสนัยครับก็ ใช้ชื่อคอลัมน์ว่าถอดรหัสพระกริ่งปทุมสุริยวงศ์ครับ คอลัมน์พิพิธภัณฑ์ศิลป์ ก็ เขียนถึงชิ้นส่วนของพระพุทธรูปในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหริภุญชัย คอลัมน์1 ใน 100ก็เป็นพระธาตุศรีสุราษฎร์ครับ ซึ่งเป็นพระธาตุที่รูปทรงแปลกตา สร้างจำลองแบบลำเทียนนะครับ นี่ฮะแปลกตาดีนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ยอดสุดยอดแห่งสยาม ลงเรื่องของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหมเล่มนี้ระบุพิมพ์ไว้ทั้งหมด8พิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์สังคติพิมพ์ฐานคู่พิมพ์เศียรบาทอกครุฑ ต่อมาคอลัมน์เส้นสายลวดลายโบราณ เป็นภาพเทพ ประนมในวัด ในวิหารวัดพระปฐมเจดีย์ครับ ที่นครปฐมนะครับ ต่อมาก็คอลัมน์เครื่องคาดราชสัตรา ก็เป็นเรื่องของตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้เป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบเมื่อ 5 ธันวาคม 2554 ต่อมาพระเครื่องดีศรีสยามครับ แบ่งเป็นชุดๆอันนี้เป็นพระเครื่องชุดเหรียญก็มีหลากหลายเหรียญที่เอามาลงมาให้ดูนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องชุดเนื้อดิน พระเครื่องชุดเนื้อชิน พระเครื่องชุดเนื้อผง แล้วก็รูปเหมือนลอยองค์ แล้วก็ต่อมาก็เป็นคอลัมน์เครื่องรางของขลังครับ เล่มนี้ลงเรื่องมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ คอลัมน์จับกระแส พระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับพิมพ์กลีบบัว หลังหนังสือ5แถว นะ ในสักประมาณ10ปีก่อนพิมพ์กลีบบัวนี่ราคาจะไม่ค่อยสูงนะครับแต่ก็สมัยนั้นก็เริ่มมีคนเขา สั่งหาเก็บสะสมกันราคาเลยเริ่มขยับนะครับเล่มนี้เขามาลงไว้ให้ว่าเป็นพระที่เป็นกระแสนะตอนนั้นน่าสนใจนะครับต่อมาก็คอลัมน์ โบราณอาจารย์ครับหลวงพ่อสว่างท่าพุทราเป็นรูปถ่ายของท่านนะครับ ลงกล้องส่องพระเล่มนี้ ลงพระรอดวัดมหาวันพิมพ์ต้อและพิมพ์เล็กครับ ลง สอนชี้ตำหนิให้ดูนะครับ จดหมายเหตุแห่งสยาม เป็นเรื่องของคนไทยมาจากไหนตอนจบนะครับ ยอดนักสะสมเล่มนี้ก็สัมภาษณ์อาจารย์เล็ก กมลโพศพสุวรรณนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นนักสะสม ท่านหนึ่ง สุปฏิปันโนก็เป็นเรื่องของหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดครับ เป็นเรื่องของอาจารย์แล้วก็วัตถุมงคลของอาจารย์ สยามสัญจร เป็นเรื่องท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คอลัมน์ภาพเก่าเล่าอดีตก็เป็นภาพถ่ายของเรือนแพ ไทยในสมัยโบราณนะครับ สกู๊ปพิเศษย้อนรอยตามเสด็จ พระพุทธเจ้าหลวงก็ตอนที่4แล้วครับ ตำรับสยาม ครับวันนี้ก็เป็นวิชาเรื่องของวิชาแต่งคนนะครับ ก็จากเดิมครับที่เล่มก่อนเนี่ยเขาพูดถึง เบญจวิชาโบราณนะครับมี5วิชาก็คือวิชาคงกระพัน วิชาชาตรี วิชาแคล้วคลาดวิชามหาอุดแล้วก็วิชาแต่งคนเล่มนี้เอาเรื่องวิชาแต่งคนมาลงนะครับ ใครสนใจลองเอามาอ่านดูนะครับ แล้วก็คอลัมน์ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ เป็นเรื่องของเหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อแช่ม นะครับ ปาฏิหาริย์ของ เหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ ต่อมาก็สะสมศิลป์ ก็ ที่วัดสวนแก้วครับ คอลัมน์มุกปะถะ เป็นเรื่องของขนมชาววัง แล้วก็แนะนำร้านอร่อย ก็ร้านลีคิทเช่น แล้วก็ สยามประกาศ เรื่องของหลวงพ่อเขียวนะครับ ที่หายไป30 ปีแล้วนะครับถ้านับสมัยนั้นนะถ้าถึงตอนนี้น่าจะ40 ปีแล้ว ต่อมาก็เป็นเรื่องของหลวงพ่ออภัยที่ภาพถ่ายพระพักตร์ ขึ้นปกหลังนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นภาพ แทรกในเล่มอันนี้เป็นภาพของหลวง พระวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะนะครับ ครับก็เล่มนี้ก็ประมาณนี้ครับ